เล่นน้ำได้แล้วค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ ระวังแม่ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ ที่คอนโดนะคะ
ลีเดี๋ยวคุณยายลงไปหานะคะ
คอนโดของมาม่าเองค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย อากาศดี อยู่ญี่ปุ่นไม่ได้ดูไม่ได้อากาศแบบนี้
あったかい？
อุ่นไหมลูก อุ่นหรือหนาวคะ
อุ่น
พอยังพอยัง ยัง
อยู่ในน้ำอุ่นออกไปหนาวหนาวเลยลี
ฮะ ถ่ายกับคุณยาย คุณตาอยู่ตรงนู้น คุณตาว่ายน้ำอยู่นะคะ น้องหลีเริ่มชินแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนแรกๆเขาก็กลัวๆอยู่ วันนี้ก็เลยเอาแบบฟองน้ำมาให้นี่เริ่มชินแล้ว ครั้งแรกค่ะที่เขาแบบ ลงสระกับครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆเลยไม่อยากกลับญี่ปุ่นเลยค่ะ
行くか？
ไม่อยากกลับญี่ปุ่นเลยดูสิ อยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้ไปนานๆ อยากสตาร์ฟวันเวลานี้ไว้ อยากสตาร์ฟวินาทีนี้ไว้ที่แบบอยู่กับครอบครัวเนาะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ มันใช้เงินเท่าไหร่มันก็หาซื้อไม่ได้นะ ความสุขที่เราได้อยู่กับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
หนาว
เล เล
ดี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 
เลค่ะ
めっちゃ寒いな。
ป๊าป๊าจะออกไปข้างนอกป๊าป๊า外で出るって。
え、ไปไหน ไปไหน ฮะ 降りるの？オッケーオッケーオッケー。
あ、ごめん、パパ取ってくれるあれ。
どうした Rei chan。
パパ。
ちょっとこれ開いてた。ちょっと待って。Rei chan ちょっと待って。これ、ここ開いてたから閉めるね。ほら。オッケー。降りるか？キャッチする？
ว้า
降りる？
เออได้
ほら。
วว้า
どう？浮いてる？
ว
浮いてるでしょ？
ว้า
こうでしょ？浮いてる？うん、いいよ。うん。
วว้าวบ๊ายบา
よし、タッチ。いる？よし。おー。よっしゃ
ย เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน
ー。 <laughs>
ไปไปอยู่ด้วยลูกปุ่น ไปอยู่ด้วยลูกปุ่นเขาไม่อยู่
階段のところに行って。
オッケーオッケー。はい、オッケー。自分でやる？お、すごい。
自分でやる、自分でやるって。
พี่กายยังว่ายได้เลยเดี๋ยวลีอีกก็ว่ายได้แล้วลูก
いいよ。掴んでるから大丈夫だよ。
พี่กายมากรุงเทพพี่กายก็ว่ายน้ำเลยสระน้ำ
ほら。どうRei chan。浮いてる？おー。
เฮ้ยเก่ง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 
おー。
ลีลงสระน้ำผู้ใหญ่เลยเก่งมากเลย <laughs> ดูคนตาอยู่โน้นน่ะ
ยายถ่ายยายถ่ายสิ
Rei chan、足。
足大丈夫？足バタバタ。
อ่ะยายไปเลยหมาถ่ายให้
お風呂で練習したら。
ยายยืนตรงนี้ก็ได้
รีปิดอ่ะ
うんうん。
สนุกมากเลยค่ะ
話せない。
ครั้งแรกของเลอีนะคะที่ลงเล่นสระว่ายน้ำ ครั้งแรกของเลอีนะคะที่ลงสระว่ายน้ำอ่ะคุณยายอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่าอยู่ตรงนี้
อ่ะคุณยาย
คุณยายอยู่ตรงนี้แล้วลิอิครับ
คุณตาล่ะคะ
お
อ้าวคุณยายก็ว่ายน้ำเหรอ
お、バタバタ行こう。おー、上手。
เลอีรอคุณยายหน่อยค่ะ เลอีรอคุณยายหน่อยค่ะ
ยายว่ายน้ำอ้าวลิก็ว่ายน้ำ
เลอีรอคุณยายหน่อยค่ะลูก
ตอบใจ
เลอีรอคุณยายหน่อยค่ะลูกรอคุณยายหน่อยเร็วๆคุณยายไปไม่ได้ คุณยายไปไม่ได
オッケー。休憩する？休憩。あ
้ เลอีคุณยายไปไม่ได้อ่ะลูก
あ
มารับคุณยายหน่อยค่ะ
คุณยายไปไม่ได้อ่ะ
มารับคุณยายหน่อยค่ะ
ー。気をつけて。
ป๊าป๊าระวัง
เออค่ะค่ะค่ะ
คุณยายไปไม่ได้
มารับ หนึ่งสองสามโอ้ลีเก่งแล้ว
ป๊าป๊าโคจิโคจิเตะป๊าป๊าโคจิเตะ
ลีเก่งแล้วค่ะ นี
オッケー。
่
あ。
เออเอา
อ่ะให้ให้ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า
บัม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 
おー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 。
อ่ะให้ป๊าป๊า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 อุ้มให้ป๊าป๊าอุ้มค่ะ
オッケーできた。
อ่ะ
อ่ะยืนย
ปะ
ืนเออเก่งจังเล
あった方がいいな、やっぱ、これ。
ย
ป๊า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 
จะมดแต่คุณเน่
ป๊าป๊าไปทางนั้น
ป๊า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 มารับหน่อย ใช่อ่ะลูก ทำไมอ่ะดูอยู่อยู่ในน้ำมันลืมตาได้นะลูก ใช่ไหมเอาอีไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้
いいよ、いいよ、いいよ、いいよ。いいよ、これ。
ตีตีตีขาไปลูก
お顔つけなくていいよ。
ให้ป๊าป๊าใส่ให้เอาป๊าป๊าใส่ให้ลีด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แล้ว
つける？オッケーオッケー。
อ่าจะใส่
つけるけど、あの、顔、顔、あの、あれ、あれよ。
ยาย คุณยายก็ลงเล่นน้ำเหรอไหว
รดน้ำ
じゃあ持ってて、これ。
รดคุณยายรดน้ำมาม่าค่ะ
คุณตาล่ะคะ
の。
คุณตาคุณตามาหาคุณมาหา ลิอิสิคุณตา
オッケー。
คุณตาเหนื่อยแล้ว
オッケー、いいよ。うん。
ไอ้ลองก้มดูสิลูกก้มดูสิ
うん。
น้ำมันเข้าป้าลองก้มสิมันลืมตาในน้ำได้เอาก้มเลยเอาหัวหน้าก้มลงดิลูก
うわคุณตาเก็บว้าคุณตา
น้ำเข้าตาไหมลูกไม่เข้า
โอเค
ไม่เข้าตาเหรอ
目に入んない？目大丈夫？
ไหนลองก้มดูป๊าป๊าดิเอาหัวเอาหน้าขึ้นไปก้มดูสิก้มดูขามามาดิ เห็นไหมก้มลงสิลูกก้มดูสิ น้ำมันเข้าตาไปลูก
ไม่เข้าตา
ไม่เข้าตาเหรอ
じゃあ待って。もう一回、もう一回やってみるな。
วาย
ちょっとずれてる。あれちゃん治ろ
หนาวอ่ะลูกพอแล้วนะ
治ใช่ไหม寒い？
พอยัง
うん、治ไหม
พอแล้วไหมลูก
เป่าน้ำเลย
หนังก้มดูซิก้มดูซิลองลองลองดูในน้ำสิ
เอาละจะดำละโอ้มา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 
นี่ล่ะ
หนาวเหรอพอยังพอแล้วไหม
หนาวสั่นยัดยัดยัดแล้ว
เอาทำไม่ได้ก็ไม่ทำละลูกไม่ทำอะทำไม่ได้ก็ไม่ทำละลูก
นี่
เอามาถือให้มาถืออ่ะก้มเลยก้มเลย
จะทำแบบคุณตาทำไม่ได้
น้ำเข้าตาปะ ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าก็ลองลองก้มอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่นี่นี่
อ่ะลองดำอีกทีค่ะ
เอาเป่าดิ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 อ่ะไม่เอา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 อ่ะไม่เอาอ่ะเป่าไม่ได้ก็ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ
เออไม่ได้ก็ไม่ได้ค่ะ
อ่ะ
ดีเลยดีเลยดีเลย ดีเลยดีเลย
ความสุขที่หาซื้อไม่ได้ ยาย ความสุขที่หาซื้อไม่ได้
寒い？大丈夫？
หนาวเหรอ
หนาว
なんか寒いな。ちょっと寒いな。
เอาลี่ยืนได้แล้วเหรอลูก เหรออ่ะว่ายน้ำหามามาได้ไหม มาดิว่ายน้ำมาหามา
なんか寒そうね。
ว่ายน้ำมาหามามาดิตีขามาหามามาเลยลูกมา อย่าตีขามาหามามา ตีขามาตีขามา ตีขามาหามาสิ
うん。
เร็ว ตีขามาสิลูกตีขามาสิลูก เออ
เออเก่ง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 
อ่ะตีขามาตีขามาตีขามา
คุณยายหนาวแล้ว ออกน้ำมาหนาวเลยลูกอยู่ในน้ำไม่หนาว
うん。オッケー。うん。
พอยังลูกพอยัง พอยังเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นใหม่นะ พอยังคุณแม่มีมีมีผ้าเช็ดตัวแม่
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปคุณยายด้วย ถ่ายรูปคุณยายด้วย
เดี๋ยวก่อน พอหลานแป๊บนึง โอ้โห ลอยตัวได้แล้วโอ้โหดีดขาแล้วว่ายน้ำแล้ว เมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลยอ่ะหายกลัวยังลูก หายกลัวแล้วใส่แว่นด้วยเหรอไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะมาเอาออกให้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ <laughs>
いける？
พอยังลูก
ก็นางนี่หนาวเว้ย ลม
อยู่ในน้ำหนาวกะ
ไปหามาม่าดีกว่า
อ่ะมาหามามามาว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำดีขามาดีขามาดีขามาลูก
อ๋อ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 
ตีขามาตีขามาตีขามา
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
อ่ะตีขามาตีขามาค่ะ
ตีขาด้วยค่ะลูก
อ่ะมาหามามาเร็วๆตีขามาตีขามา อ่ะตีขามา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 
เก่งเก่งเก่ง ลีทำได้ลีทำได้เลยค่ะ
เก่ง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 ลูก
มามามาหาคุณยายเลยค่ะ มามามาริมนี้เลยค่ะ มาเกาะตรงนี้เลยนะคะ
อ่าพอยังพอยังเดี๋ยวเราเล่นหน่อยนะยังเหรอ
ยัง
อีกอีกกี่นาทีคะ อีกกี่นาทีลูกพอได้กี่นาทีคะ
สามนาทีอะลูกบอกแล้ว
อ๋อไม่เอาเหรอ
บอกสามนาทีก็ไม่เอา
อ่ะยายมานี่มา อ๋อหอ คุณยายก็ว่ายน้ำด้วยใส่ชุดว่ายน้ำด้วย <laughs> แม่ระวังมือนะ เนาะ ยายอยู่ข้างในอุ่นกว่า อยู่ข้างในอุ่นกว่า นี่หันหน้ามาหามามาสิลูก ว้าว
เก่ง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 เลย ว้าเก่งเลย เก่งมากเลย
เล่นน้ำได้แล้วค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ ระวังแม่ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะที่คอนโดนะคะ
ลีเดี๋ยวคุณยายลงไปหานะคะ
คอนโดของมาม่าเองค่ะคุณผู้ชม เฮ้ยอากาศดี อยู่ญี่ปุ่นไม่ได้ดูไม่ได้อากาศแบบนี้
あったかい。
อุ่นไหมลูก อุ่นหรือหนาวคะ
อุ่น
พอยังพอยัง ยัง
อยู่ในน้ำอุ่นออกไปหนาวหนาวเลยลี
แถวเจ็ดจัน
ฮะ
ยังมันนั่นสูงแล้วเนาะ
ไหน ฮ่า เหลียวแว่นตาออกไหมหมามาออกให้มันจะได้มองเห็นชัดๆลูกเออหมามาออกให้มา
เฮ้ยค่อยๆหลานเจ็บ อะไร
ไฟลูกเริ่มมีไฟแล้วลูกโอ้อันนั้นก็มีสีขาวเหรอลูกมีไฟแล้วค่ะ
あ、違う。สีแดง
อืม
あ、今。
โอ้ ลิอีช่างสังเกตดีนะคุณยายยังไม่เห็นเลยลิอีเห็นก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากถ่ายรูปพี่คะ
ไปถอดรองเท้าให้ลูกนะ
ตอนนี้พวกเราก็มาซื้อของใช้เครื่องปรุงไทยแล้วก็ของฝากต่างๆกลับญี่ปุ่นกันค่ะ ความสุขในประเทศไทยก็จบลงแล้ว มาม่ามีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ และหวังว่าจะได้กลับมาเที่ยวบ้านเกิดที่ประเทศไทยอีกครั้งในปีหน้านะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ เอาถ่ายรูปเลยถ่ายรูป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  <laughs> เออสวย